ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาดูแหล่งเรียนรู้สุวรรณเชษฐานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านในช่างทองครับ เป็นส่วนหนึ่งของแหล่งเรียนรู้สุวรรณเชษฐานนะครับเข้าไปดูครับ สวยครับอยู่ที่ อำเภอ สุวรรณคูหาครับ จังหวัดหนองบัวลำภูครับ ครับ งดงามครับศิลปะ วันนี้ก็เป็นวันเปิดนะครับ ของแหล่งเรียนรู้ สุวรรณเชษฐาครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูนะครับ นี่ครับ สวยงามครับอยู่ที่ อำเภอสุวรรณนะครับ ศิลปะวัฒนธรรมของ ไทยเราครับ ผ่านมาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ อย่าลืมมา แวะชมนะครับ ครับสวยงามครับ นี่ครับศิลปะ บรรยากาศสวยงามครับ วันนี้มันเปิดนะครับ ก็จะมีการ รำนะครับ นี่ครับเป็น อาวุธนะครับโบราณนะครับ
ล่ารถน้ำ
เป็นดาบนะครับ
ขึ้นไปเบิ่งกันเลย
สวยงามครับ นี้เป็นบรรยากาศนะครับข้างในนะครับของบ้านในช่างทองครับ คุณรอนนะครับ น้องๆนางรำครับ สวยงามครับ ครับ